พี่ทองเอกยิ้มกับใครอ่ะ ผีเหรอ
ยิ้มกับคอมไง เมลไม่เห็นเหรอ
ยิ้มกับคอมอะไรล่ะ ยิ้มกับสาวอยู่
อ๋ออ๋อ ยิ้มกับพี่สาวคนสวยคนนั้นใช่ไหมะ
พี่ทองเอก ชูก้าไปจีบสาวให้ ไหนล่ะค่าจ้าง
อยากกินอะไร เดี๋ยวพี่เลี้ยง
ขนมครับ
เดี๋ยวจัดเต็มให้เลย
เย่เย่ เมลเมลขนมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยพี่ชูก้า
ขอบคุณนะคะพี่ชายสุดหล่อ
รอบนี้คงไม่แย่งกันเนาะ เจเจ้ขี้เกียจดูมวย
รอบนี้เรารักกันครับ
ไม่ใช่เพราะกลัวหมัดยางยืดของเมลหรอกนะ
กินขนมเถอะเมลอย่าไปพูดถึงเรื่องนั้น
เจ้นึกและยังขำ
อร่อย
โห ขนมเยอะจังเลี้ยงฉลองอะไรกันเนี่ย
ผมอยากเลี้ยงขนมน้องครับม้า
ไปเหมาร้านเขามาเลยหรือเปล่าเนี่ย
เกือบเกือบครับม้า
หมามีมากินด้วยกันสิคะ
เอาเลยหม่ามี้ไม่กินหม่ามี้เห็นหนูสองคนกินหม่ามี้ก็อิ่มแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวหนูกินเผื่อทุกคนเลย
เดี๋ยวเรากินเสร็จเราไปเล่นกันดีกว่านะเมล
ได้เลย
So the whole world knows my love for you is my heart is my love is.